เอฟ ซี ทั้งหน้าช่องเจ๊ยัง Channel ครับพี่น้องทั้งช่อง YouTube ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหอดใกล้มือใกล้เว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ใกล้วันแล้วรูปแบบแนวทาง หลายคนหลายคนล่อแนวทางความฝันครับพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางรอความฝัน หลายคนหลายคนจะทักมาฝันไปอาจารย์ฝันแล้วครับพี่น้องฝันในใจต้องวัดอยู่แหละแต่ว่าก็ เว้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ว่ากับว่าท่านได้ลงคลิปทั้งช่อง YouTube เต็มๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งจักเถื่อ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมา เดี๋ยวนะพี่น้องนะ รอบที่ผ่านมา ถือว่าผ่านครับพี่น้อง ถือว่าผ่าน แต่ชุดตองวัด กับฝัน อย่าลืมน้องแม่พี่น้องฝากแอดฝากน้ำแม่ฝากทั้งกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานน้องแม่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางมันนี่สิมาบอกฝันสู่ฟัง ฟังฝันเด็กแต่ตองวัดพี่น้อง เอฟ ซี หลักกะ ว่าหลายขยักอยู่เลยคนนอนหลายฝันหลายอยู่เลยพี่น้อง นอนหลายฝันหลายอยู่แต่ว่า ตัวเลขแนวทางกับวันนี้กันดอก รูปแบบแนวทางกับวันนี้กัน แต่ว่าสีลงให้แต่จมูกว่านนี่ ฝนก็ตกแห้ง ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางเพราะว่า ช่วงนี้เขาเจ้านำกระแส พุ่นละพี่น้อง เอฟ ซี การสู้รบ เนาะ กระแสทั้งฝุ่นแห้งพี่น้อง เอฟ ซี ก็ เป็นกำลังใจให้ ผู้อยู่แนวหน้า ผู้อยู่แนวหลังก็ทำหน้าที่ของผู้อยู่แนวหลังไปผู้ทำหน้าที่ผู้ ปกป้องอธิปไตยของชาติเป็นกำลังใจให้ทางทางหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทำบัตร ชาติไทย เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ จากก่อนอื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าฝันช่วงชุดต่องวัดให้ฟังแอดเองน่ะฝันว่าจะสิพี่น้องฝันตั้งแต่ต่องวัด ฝันว่าเขาเจ้าจูงช้างมาให้ เขาเจ้าจูงช้างมาให้ ช้างตัวบักใหญ่ ใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ช้างตัวบักใหญ่เลย จูงเขามา เอาว่าละช้างแล้วว่า เอาเอาขอช้างมาขายให้เอาว่า ช้างจูงเขามาเนี่ยสี่ตัวเนาะ จูงช้างเขามาสี่ตัว โอ้ยช้างไงปะนี่มันมีเงินซื้อดอกในความฝันน่ะแอดวานนั่นนี่นะ โอ้ยช้างไงปะนี่มันมีเงินซื้อดอกเลยว่าสินะไปขายให้เจ้าบ่แพงดอกแล้วว่า ขายให้เจ้าสามสิบบาทแล้วว่า ในความฝันเด้ แต่ว่าคนจูงนั่นจะคือคนสมัยโบราณนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ผ้ากระเจียว ผ้ากระเจียวหรือภาษาไทยเขาเอิ้นโจงกระเบนเนาะ นั่นแหละ ภาษาไทยเขาเอิ้นจงใส่โจงกระเบนตั้งแต่พุ่นละครับพี่น้องตั้งแต่สมัยใดพุ่นละ แต่ว่าเราจูงมาขายให้สามสิบบาทแต่ว่าช้างสี่ตัวแต่ว่าช้างตัวนี้ช้าง มันจะแปลกเวลานอนมันจะนอนหงายท้องแล้ว มันจะบ่นอนมันจะบ่นอนคือช้างทั้งคืน เวลานอนระวังเด้อมันจะนอนหงายท้องแล้วว่า แต่รูปแบบนั้นทาง เอส เอ็น จี มากก็จะเป็นเก้าสี่ กับสามศูนย์ เก้าสี่กับสามศูนย์แต่ว่าชุดสามตัวแอดกลับหัวไปให้พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือกลับเป็นหกเก้าสี่ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่ง แล้วก็มาฝัน มีคนห้องบอก ฝันใส่วันผ่าพี่น้องวันผ่าก่อน คนมาห้องบอก โอ้ยมูเจ้าเนี่ยคืดหลายจะตายใจน้ำเหล็กก็สันแล้ววะ คืดหลายใจใจต้องเหล็กก็สันแล้ววะ ให้ปันไดก็ซื้อไปบ่ถึกแล้ววะ หรือสิเป็นไงเนี่ยภาษาเหล็กแล้ววะ ห้องมาน่ะ แอดเองล่ะ เสียงผู้ใดวะในความฝันแอดเองนั่น ไข่อยู่ในโรงรถ อยู่ในโรงรถ ยกข้อขึ้นไปนะพี่น้องยกเครื่องข้อหาเสียงนะ บ่เห็นคน แต่ว่าได้ยินแต่เสียง มันไม่ได้ยากดอกอย่าบอกอยู่เด้เราอะอย่าบอกฮอดเป็นลางผุนเราอะ อย่าบอกฮอดว่ามันเป็นลางผุนเราอะ ปอดที่เขาบ่ได้คือสิเก่งแท้ในความเกิดเท่าเนาะ ไปเรียกข้อหา หาแล้วบ่เห็นคนพี่น้อง หาแล้วบ่เห็นคน แล้วเราห้องบอกมาว่า ภาษาเลข ล่างอย่างเดียวเนาะหกศูนย์กับเก้าศูนย์เราอะ โอ้ยผู้ใดคือสิคัดคือสิแน่แท้ในความฝันเนาะไปเรียกข้อหากับบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี จะเขาก็ไปพิจารณาเอา มันก็ โมนี้เก่าพี่น้องรูปแบบแนวทางก็ได้ ก็จะเป็นหกเก้าสี่สามศูนย์หกศูนย์หกศูนย์สามศูนย์เก้า ชุดสองตัวจะเป็นสามสามชุดพี่น้องจะเป็น ศูนย์หกศูนย์เก้าและสามศูนย์ ส่วนสามตัวพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง ลองตัดเลนเอา สำหรับแนวทางความฝัน จะว่ามีฝันขึ้นนี่จะได้พี่น้องขึ้น เดี๋ยวเสียงเจยังบอกฟังอยู่รอบหลัง เลขตัวเดียวกันนี่แหละพี่น้องแค่เก้าสี่สี่เก้าหกสี่สี่หกเนี่ยเกี่ยวกับเลขตัวนี้แหละ เกี่ยวกับเลขตัวนี้แหละ พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่ง ถามว่าแอดมาจะไหน แอดมักชุดสามตัวนี่พี่น้อง ชุดสามตัว ไปตัดเลนออก แต่ว่าก็เอาง่ายๆใบเลขมันบ่หลายตัวพี่น้องมันจะได้ ศูนย์หกศูนย์เก้าสามศูนย์ แล้วเขาก็มาเสียเก้าสี่หกสี่นี่มันจับได้ตัวเลยได้พี่น้องนี่มันจับได้ตัวเลยได้ มันจับได้ตัว จุดสามตัวนี่ ต้องไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหามัน ใส่งวดวันที่หนึ่งสิงหา ในพรรษาได้พี่น้อง เอฟ ซี ค่อนข้างจะแม่นอยู่เด้ในพรรษาเนี่ย เอาง่ายๆจะจะนอกพรรษานี่ก็ ไหว เลขฝันนี่ว่าเป็นหนึ่งเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี แต่วันนี้ ฝันหลายนั่นหลายฝันหลาย สิว่าสั่นก็เป็นได้บางคนบอกว่าจะเป็นเฮ็ดอีหยังคือฝันใหญ่ฝันดีแต่เป็นหาอยู่หากินน้ำความฝันอยู่พี่น้อง แต่ว่ากับหมานอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ รูปแบบแนวทางก็จะเป็นหกเก้าสี่ ชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ว่าสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ สิเฮ็ดจังไหนกันลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ไปไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางความฝันครับพี่น้องเป็นเลขฝัน ก็จะได้หกเก้าสี่สามศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าตัวพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางก็ได้ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ตัดออกมาแล้วพี่น้องตัดออกมาแล้วถ้าผู้ใดว่าโอ้ขอประมักชุดสามตัวแอดขอมักชุดสองตัวก็ตัดออกมาก็จะได้หาคู่ ก็จะได้สามตัวตัดก็จะเป็นหกสี่เก้าสี่ แล้วก็มาสามศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าตอนนี้ตัวพี่น้อง เอฟ ซี เนาะลองไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าแอดบ่ทันได้ตัดให้แต่ชุดสามตัวนี่ มีแต่ว่าเลขฝันสองตัวจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์หกกลับในตัวแล้วล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ อ่าโชคมาลำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่สวัสดีครับพี่น้องครับ